เคยเห็นคลิปที่ดูแล้วใจฟูจนต้องยิ้มแก้มปริไหมครับ ล่าสุดมีประเด็นฮือฮาใน TikTok เมื่อคุณแม่ฝรั่งใจเด็ด บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวเมืองไทยคนเดียว พร้อมกับลูกน้อย กะว่าจะมาผจญภัยแบบลำบากสักหน่อย แต่สิ่งที่ได้เจอกลับทำเอาชาวต่างชาติทั่วโลกถึงกับคอมเมนต์ว่า เฮ้ย มีแบบนี้แค่ที่ไทยที่เดียวหรอ หรือบางคนนะครับถึงขั้นบอกว่าฉันเดินทางมาทั่วโลก แต่ไม่มีที่ไหนเหมือนเมืองไทยจริงๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมคลิปนี้ถึงมียอดวิวทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องของเรื่องก็คือมี TikTok สาวท่านหนึ่งนะครับ ชื่อเอมมาคุก เธอเป็นแม่ลูกอ่อนสาย strong จากช่องแพตตี้บอนดินนะครับ เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่แม่ลูกอ่อนหลายคนอาจจะแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว นั่นก็คือการแบกเป้พาลูกน้อยบินเดี่ยวมา solo trip มาเที่ยวเมืองไทยครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ การเดินทางคนเดียวก็ต้องวุ่นวายแล้ว นี่ต้องกระเตงเจ้าตัวน้อยมาด้วย จะกินข้าวที่จะเข้าห้องน้ำที่นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะทุลักทุเลขนาดไหน แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรครับ ในคลิปที่คุณเอมม่าลงเนี่ย เธอถ่ายบรรยากาศตอนเธอนะครับกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านดังร้านหนึ่ง ถ้าผมตาไม่ฝาดนะครับ ป้ายข้างหลังน่าจะเป็นร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ้าเด็ดแน่นอนครับ เธอนั่งคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าปากแบบชิลเวอร์ ใช้ตะเกียบกินอย่างอร่อยอร่อย มือไม้โล่ง ไม่ต้องคอยจับลูก ไม่ต้องคอยระวังลูกจะร้องงอแงเลยครับ ส่วนลูกของเธอนะครับ มีผู้หญิงคนไทย น่าจะเป็นพี่ที่อยู่ในร้าน หรือไม่ก็เจ้าของร้านนี่แหละครับกำลังอุ้มเจ้าตัวเล็ก เดินไปมาอย่างคล่องแคล่ว ประหนึ่งว่าเป็นหลานแท้ๆของตัวเอง แถมพี่เขานะครับ ยกมือถือขึ้นมาเซลฟี่กับน้องด้วยครับ เอ็นดูไม่ไหว หน้าน้องฝรั่งเนี่ยนิ่งๆงงๆนะครับ แต่ก็ยอมให้อุ้มแต่โดยดีไม่ร้องสักแอะ คือผมเห็นแล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทยของเรามากเลยนะครับ คือมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่ไม่ต้องปรุงแต่ง นิสัยคนไทยคือเห็นเด็กเล็กๆไม่ได้ โดยเฉพาะเด็กฝรั่งแก้มยุยๆเนี่ย แทบจะวิ่งเข้าใส่ขออุ้ม ขอเล่นด้วยตลอด กลายเป็นว่าร้านอาหารไทยมีบริการเลี้ยงเด็กฟรีแถมให้ซะงั้น ตัดภาพกลับมาที่คุณแม่เอมม่านะครับ ชีก็หันมาหัวเราะแบบมีความสุขสุดๆ สีหน้าคือบอกเลยว่าหลอดแล้วฉันได้กินดีๆสักมื้อ สวรรค์ทรงโปรดชัดๆ ซึ่งเธอนะครับ เขียนแคปชั่นในคลิปไว้สั้นๆ แต่กินใจว่าเมื่อคุณเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยคนเดียว พร้อมกับลูก แล้วทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี เพราะทุกคนที่นี่เป็นแบบนี้ แถมเธอนะครับยังเขียนอธิบายคลิปไว้ประโยคหนึ่งว่า no babysitter needed หรือแปลง่ายๆว่าพี่เลี้ยงเหรอ ไม่จำเป็นหรอกจ้า มาไทยก็พอ เห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะบอกคุณเอมม่าว่ามาเที่ยวบ่อยๆนะครับ ป้าๆน้าๆแถวนี้รอช่วยเลี้ยงเพียบ คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความมีน้ำใจของคนไทยเนี่ย มันชนะใจคนทั้งโลกจริงๆครับ ใครที่คิดเครียดมาดูคลิปนี้รับรองยิ้มแก้มแตกแน่นอนครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้มีแค่คนไทยที่เข้าไปดูนะครับชาวต่างชาติแห่เข้าไปคอมเมนต์กันถล่มทลายส่วนใหญ่คือประทับใจแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์น่ารักน่ารักที่เคยเจอในเมืองไทยกันเพียบเลยครับเดี๋ยวจะพาไปดูคอมเมนต์บางส่วนที่ผมคัดมาฝากครับรับรองว่าฟังแล้วจะรักเมืองไทยขึ้นมาอีกเป็นกองเลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับมาแชร์ประสบการณ์คล้ายๆกันเขาบอกไว้ว่าตอนนั้นฉันกำลังนอนนวดอยู่แล้วพี่ๆพนักงานก็นั่งเล่นกับลูกสาวของฉันไปด้วยเฉยเลย พอเห็นเมนต์นี้นะครับคุณแม่เอมม่าเจ้าของคลิปก็รีบเข้ามาตอบกลับทันทีเลยว่าทริปนี้ของฉันไปนวดสามรอบแล้วต้องกอบโกยช่วงเวลานี้ให้คุ้มเพราะถ้าอยู่ที่บ้านเกิดนะไม่มีใครยอมให้ฉันเข้าไปในสปาพร้อมกับลูกหรอก คอมเมนต์ต่อมาสั้นๆครับแต่ได้ใจความเขาบอกไว้ว่าบริการเลี้ยงเด็กฟรีไม่คิดตังค์ คอมเมนต์นี้นะครับอ่านแล้วซึ้งเลยเขาบอกไว้ว่าฉันเดินทางมาแล้วรอบโลกเห็นอะไรมาก็เยอะแต่ฉันไม่เคยหยุดที่จะกลับมาเมืองไทยเลยผู้คนที่นั่นมีอะไรที่พิเศษมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับแซวในน่ารักเขาบอกไว้ว่าเจ้าตัวน้อยเนี่ยน่าจะได้เจอผู้คนเยอะกว่าฉันทั้งชีวิตซะอีกมั้ง มีคุณแม่ท่านหนึ่งกังวลเลยเข้ามาถามครับว่าช่วยเล่าหน่อยได้ไหมว่าพาลูกไปเที่ยวที่นั่นเป็นยังไงบ้างฉันมีแผนจะไปเดือนมกราคมนี้แต่กังวลมากเรื่องพาลูกไปทั้งเรื่องการเดินทางเรื่องคาร์ซีทจะจัดการยังไงขอบคุณล่วงหน้านะ คุณเอ็มมานะครับก็ใจดีเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ครับเขาบอกไว้ว่า เมืองไทยยอดเยี่ยมมากสำหรับเด็กๆนะคุณจะเห็นครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆเยอะมากและผู้คนที่นี่ก็ใจดีต้อนรับเด็กสุดๆคอมเมนต์นี้นะครับมาจากชาวโปแลนด์เขาบอกไว้ว่าอยากไปเมืองไทยสักครั้งจังผู้คนที่นั่นดูน่ารักและใจดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นประสบการณ์น่ารักน่ารักที่อ่าวนางครับเขาเล่าไว้ว่าตอนที่ฉันพักโรงแรมที่อ่าวนางมีคู่รักชาวฝรั่งเศสพาลูกมาด้วยเชื่อไหมว่าสิ่งแรกที่เด็กทำตอนเช้าคือวิ่งไปหาป้าคนไทยส่วนพ่อแม่ก็นั่งกินมื้อเช้าสบายใจเฉิม คนนี้นะครับมายืนยันอีกเสียงเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากทุกคนที่ฉันเจอที่นั่นน่ารักและเป็นมิตรสุดๆครอบครัวนี้นะครับก็มายืนยันจากสถานการณ์จริงเขาบอกไว้ว่าพวกเราก็กำลังเที่ยวอยู่เมืองไทยตอนนี้เลยทุกคนเอ็นดูลูกสาวเรามากคนที่นี่ใจดีจริงๆมหัศจรรย์มาก อันนี้เป็นมุมมองของพัฒนาการเด็กได้ดีมากเลยครับเขาบอกไว้ว่าดีจังเลยนะที่เด็กน้อยได้รับการปฏิสัมพันธ์ที่อ่อนโยนจากโลกภายนอกแบบนี้ตั้งแต่เขายังเล็กๆเป็นการเรียนรู้โลกที่งดงามมาก คอมเมนต์นี้นะครับชมเรื่องความปลอดภัยเขาบอกไว้ว่าฉันรู้สึกว่าประเทศไทยปลอดภัยสำหรับเด็กๆมากกว่าในยุโรปหลายประเทศซะอีกคนช่วยดูช่วยมองตลอด ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าประทับใจไม่รู้ลืมเขาบอกไว้ว่า ฉันเคยไปตอนลูกชายฉันสองขวบพนักงานโรงแรมอุ้มลูกฉันไปเดินเล่นเป็นชั่วโมงฉันได้พักผ่อนจริงๆครั้งแรกในรอบหลายปี อันนี้มาแนวเปรียบเทียบครับ คนนี้เขาบอกไว้ว่า ที่อเมริกาถ้าคุณฝากคนแปลกหน้าอุ้มลูกแบบนี้คงโดนมองแรง แต่ที่ไทยมันคือเรื่องปกติที่น่ารักมาก คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เขาบอกไว้ว่า ใครมีลูกเล็ก แนะนำให้ไปเที่ยวไทย อาหารอร่อย คนใจดี ค่าครองชีพไม่แพง แถมมีคนช่วยเลี้ยงลูกฟรีๆ อันนี้บอกรักเมืองไทยไปแล้วครับ เขาบอกไว้ว่า รอยยิ้มสยามคือของจริง พวกเขายิ้มให้ลูกของฉันตลอดเวลา ไม่ใช่แค่แกล้งทำนะ แต่สายตาเขาเอ็นดูเด็กจริงๆ มีคนมาแชร์ประสบการณ์เรื่องร้านอาหารอีกแล้วครับ เขาบอกไว้ว่า ร้านอาหารบางร้านถึงกับเอาข้าวมาป้อนให้ลูกฉันด้วยซ้ำ ฉันนี่งงไปเลย แต่ก็ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์นี้บอกอยากย้ายประเทศเลยครับ เขาบอกไว้ว่า เห็นคลิปนี้แล้วอยากย้ายไปอยู่ที่ไทยเลย ที่นี่สังคมดูเย็นชา แต่ที่นั่นดูอบอุ่นจัง คอมเมนต์นี้นะครับ พูดถึงวัฒนธรรมไทยครับ เขาบอกไว้ว่า คนไทยถือว่าเด็กคือผ้าขาว พวกเขาเอ็นดูเด็กทุกคนเหมือนลูกหลาน วัฒนธรรมของพวกเขาน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาสั้นๆแต่ชัดเจนครับ เขาบอกไว้ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่แท้จริง คือคนไทยนั่นแหละ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เขาบอกไว้ว่า กลับมาจากไทย ลูกฉันถามหาแต่พี่สาวใจดี สงสัยจะติดใจพี่เลี้ยงจำเป็นเขาให้แล้ว คอมเมนต์นี้นะครับ พูดถึงความชิลเขาบอกไว้ว่า ดูแม่กินก๋วยเตี๋ยวสิ นั่นคือการกินที่ผ่อนคลายที่สุดของแม่ลูกอ่อนเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย และคอมเมนต์สุดท้ายครับ สรุปได้ดีมาก เขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องพกพี่เลี้ยงไปไทยหรอก แค่พกรอยยิ้มไปด้วย คุณจะได้รับมิตรภาพและการดูแลกลับมาเกินคุ้ม เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วใจฟูเหมือนผมไหมครับ เห็นไหมครับว่าการเป็นเจ้าบ้านที่ดี การมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆของคนไทยเรา มันสร้างความประทับใจให้ชาวต่างชาติได้มากมายขนาดไหน นี่แหละครับ เสน่ห์ของเมืองไทยที่ใครก็ต้องหลงรัก ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ